วิธีบอกลาความโสดสำหรับผมนะครับ มันก็ไม่ยากครับ วิธีบอกลาความโสดของผมนี้ไม่ยากเลยครับ แค่เราเปิดกาย แล้วก็เปิดใจ เราไปอยู่ใกล้ๆสำหรับคนที่เราชอบ แล้วบอกเขาไปว่า ผมรักคุณ ผมรักคุณ ผมชอบคุณ
Wow. Wow.
ยินดีต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆ มองรอบข้างซ้ายขวา เราเจอสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ใช่ เราบอกเลยครับว่า เราชอบ เราชอบ ผมรักคุณ
Wow.
แค่นี้คุณก็สละโสด แค่เห็นผู้หญิง แค่เห็นสาวที่เราชอบ ไปบอกชอบเขา สักร้อยคน สักสิบคน หาจุดพิกัดและเพ่งเล็งเป้าหมายครับ ว่าคนที่เราชอบอยู่ตรงไหน ดูซิว่าถ้าเราบอกรักเขา บอกชอบเขา เป็นหนึ่งคน เป็นสองคน เป็นสิบคน เป็นร้อยคน ดูซิความโสดจะอยู่กับคุณหรือเปล่า ผมว่าคุณเพลินแน่ครับ